โอ้ยโอ้ย อ๋อ หมากับลิงมันไล่กัน สู้ๆ เดี๋ยว ตอนนี้มีก๊อกสองก๊อกสาม ใส่ให้หมด เพราะมันจะถึงแล้ว เดี๋ยววันนี้พี่แจ็คจะพาเดินขึ้นเขา เขาฉลากที่ศรีราชา อันนี้ระยะทางจะเป็นสองกิโลเมตรนะครับ นี่ให้ดูก่อน เหมือนกับภาพในอินเสิร์ตตะกี้ที่ให้ดูแบบสูงมาก ข้างบนมันเป็นจะเป็นสถานีวิทยุ นะครับ เดี๋ยวเดินขึ้นไป มา let's go ไปกันเลยครับ นี่เราก็เดินขึ้น ก็ น่าจะสัก สี่สิบห้าองศา นะ อันนี้ ทางขึ้นแรก อันนี้พี่แจ็คกะที่แรกกะจะวิ่งขึ้น แต่ก็เกรงใจนะ เกรงใจสังขาร กลัวจะไม่รอด <laughs> ค่อยๆเดินก่อนดีกว่า วอร์มก่อนดีกว่า โอ้โห เดินอย่างแบบท่า moonwalk ของไมเคิลแจ็คสันเลยอะ ตัวเฉียงแบบ สี่สิบห้า ดูน้องเขาเห็นไหมเนี่ย น้องเขาเดินเขายังแบบว่า <laughs> ต้องทำตัวเฉียง สี่สิบห้า องศา <laughs> เดินครับ เราไปเรื่อยๆ ออกกำลังกาย เพราะว่าอาทิตย์ที่ผ่านมากินเยอะเหลือเกิน ฮะ กินจุกๆทุกวัน วันนี้ลองมาเดิน อันนี้สองกิโล แต่ว่า เป็นสองกิโล เดินขึ้น มันก็จะใช้พลังงานเยอะกว่า เดินแนวราบ ก็ดีครับ ได้ ได้ cardio ด้วย ได้แรงด้วย <laughs> สวัสดีครับ <laughs> นี่น้องเขาก็ จะเดินกัน เนาะ นี่เราก็เดิน โค้งแรก อันนี้โค้งแรก ลงไปน่าจะสักประมาณ หนึ่งร้อยเมตร เดินผ่านมาแล้ว หนึ่งร้อยเมตร ไปต่อครับ
เพื่อนคนที่อยู่ชนหญิงเหรอ
เขาฉลากนี้ก็จะเป็นที่ปั่น พวกจักรยานเสือภูเขาเสือหมอบอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะ เขาก็จะมีมาปั่น โอ้ อันนี้หมาหมาภูเขา ไอ้เจ้านี่มันน่าจะแข็งแรงมาก มันวิ่งขึ้นลงทุกวัน <laughs> หมาภูเขาฉลาก วิ่งตัวปลิว อันนี้ดีหน่อย อันนี้ไม่ค่อยชันมาก เดี๋ยวไปเจอต่อ โค้งที่สอง อันนี้เดินไปด้วยพูดไปด้วย ก็เลย ได้ยินเสียงหอบ เออ นี่ เดิน สู้ๆอันนี้อีกหนึ่งโค้ง เนี่ยดูพี่แจ็คเดิน ว่า ต้องแบบ สี่สิบห้าองศา แบบไมเคิลแจ็คสัน เออ ได้แรงดีมากเลย อืม ไม่ได้เราซ้อมมาแล้ว ฮะ วันนี้อากาศดีด้วยแหละ วันนี้อากาศ แดด ไม่ค่อยแรงมากมัน จะมีเมฆโผล่ๆวันนี้ก็เลยไม่ค่อยร้อน ตอนนี้ก็น่าจะประมาณสัก สี่โมงกว่า คนศรีราชาก็จะมาวิ่งอย่างเงี้ยครับ ออกกำลังกาย ที่ศรีราชานี่จะดีอย่าง มีที่ออกกำลังกายหลายที่เลย แถวเกาะลอยแถวริมหาด อันนี้ก็ บน เขาฉลาก อันนี้ก็จะนู่น ยอดเขา อีกไกลเลย เส้นทางมันก็จะเป็นแบบ เลี้ยวไปเลี้ยวมา คนที่นี่เขาจะออกกำลังกาย เนาะกันทุกวัน เขาแข็งแรง เนี่ยเดินขึ้นเดินเดินลงภูเขาเนี่ยแบบเป็นการออกกำลังกายที่ดีมากเลย เหมือนอย่างพี่แจ็คเคยอ่านในงานวิจัยเนาะ เขาบอกว่า ถ้าเราเราเนี่ยสมมุติว่าเราทำงานใช่ไหมเราเดินขึ้นบันไดหนีไฟอ่ะ ทุกวันนะสี่ชั้น มันจะทำให้เราเนี่ยหัวใจแข็งแรง เดินขึ้นเดินลงเนี่ยไม่ใช่ลิฟต์นะ สักประมาณ สามสี่ ชั้นเนี่ย เดินขึ้นทุกวัน หัวใจเราจะแข็งแรง อันนี้ดีหน่อย ทางไม่ค่อยชันมาก อันนี้ก็น่าจะสักประมาณ สิบองศา ไอตอนขึ้นมานี่ น่าจะแบบสามสิบองศาสี่สิบองศา มันก็เลยใช้ แรงเยอะ ถ้าอย่างนี้โอเค ก็ดีนะมันมีช่วงที่แบบ ใช้แรงเยอะผ่อนแรง แล้วก็ใช้แรง เดี๋ยววันนี้พี่แจ็คตั้งใจ ขึ้นไปให้ถึงข้างบนเลย เห็นไหม <laughs> มีความสุขนะ วิ่งไปแล้วก็เปิดวิทยุฟังไปด้วย เห็นไหมอยู่ที่ไหนเราก็ออกกำลังกายได้ เดี๋ยวนี้เปิด Google มาปุ๊บ เราออกมาต่างจังหวัดปุ๊บเราก็ดูตรงไหนมีสวนสาธารณะมีภูเขามีอะไรอย่างเงี้ย เราก็มาออกกำลังกาย เห็นไหม ออกกำลังกายได้ทุกวัน ออกหนักมั่งเบามั่งเห็นไหม ร่างกายมันคุ้นชิน มันก็จะแข็งแรง ถ้าตอนลงนี้โอเคเลย วิ่งลงได้ แต่ตอนขึ้นค่อยๆเดินดีกว่า <sighs> พี่ก็เก่งมากเลยนะ <laughs> พอเดินมีถือไม้ด้วย
เรียนแต่เรียนมันไม่
ช่วย อากาศแบบนี้นี่แบบ ออกกำลังกายดีมากๆคือมันได้ออกซิเจนใช่ไหม จากต้นไม้ แล้วก็ยังเนี่ย อากาศลมมันก็มีลมนะอากาศเย็นๆแบบความชื้น มันก็เลยทำให้เราเดินแล้วเออ มันโอเค มันทำให้สารแห่งความสุขมันหลั่งเนี่ยอะดรีนาลีนใช่ไหม เออ มันพอมันหลั่งปุ๊บมันร่างกายมันก็ เบาสบาย และที่สำคัญสารตัวนี้มันช่วยให้ เราอะไม่แก่ด้วย อันนี้คือข้อดี ของการออกกำลังกาย เห็นไหม การออกกำลังกายมันก็เหมือนกับ การใช้ชีวิตอะ ถ้าเราแบบ ท้อก่อนที่จะเริ่ม มันก็ไม่ได้สตาร์ทใช่ไหม แต่ถ้าเราคิดว่า เรามีเป้าหมาย เราก็ลุยทำไปเลย ใช่ไหม เออเนี่ย ทางมันจะชันไงเราก็ ค่อยๆเดิน เดี๋ยวมันก็ถึง อันนี้เริ่มชันอีกแล้ว ก็ไป ไปครับ เฮ้ยอันนี้ชันจริง <laughs> อีกนิดเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ย เป้าหมายเราใหญ่ไง จากข้างล่างขึ้นมาข้างบนมันสองกิโล แต่ระหว่างทาง มันก็จะมี ความสำเร็จย่อยๆให้เราไง เหมือนกับเดินขึ้นมาปุ๊บมันก็จะเจอทาง ลาดใช่ไหม ให้เราได้พักผ่อน พอลาดก็ปุ๊บ ขึ้นต่อไปต่อ ใช่ไหม แล้วเดี๋ยวมันก็ ถึงจุดสูงสุด อันนี้สบายแล้ว ทางลาดแล้ว เห็นไหม มันเหมือน เหมือนการใช้ชีวิตเลย ใช่ไหม ความสำเร็จมันจะมีเล็กมีใหญ่อันนี้ก็มันก็เป็นความสำเร็จเล็กๆค่อยๆเดินทางไป ค่อยๆเก็บเกี่ยว ใช่ไหม พอพอถึงความสำเร็จปุ๊บเราก็มีความสุข ได้ อิ่มเอมกับมัน สักพักหนึ่งก็เหมือนกับช่วงที่เนี่ย ช่วงนี้มันทางลาดละ ค่อยๆเดิน ชิวๆเนี่ย พอหายเหนื่อยก็ ไปต่อ เหมือนกับไอ้ทางข้างหน้า <laughs> จะถึงอีกแล้วทางโค้งแล้วก็วึดขึ้น นะ เห็นไหม ฮะเส้นทางมันยังมีทางโค้งเลย เห็นคน มันก็มี ออกนอกลู่นอกทางบ้าง ออกซ้ายออกขวาบ้าง เห็นไหม ฮะลองดูเห็นไหมอันนี้คือเดินลงนะครับ แต่เรายังไม่ถึงข้างบน เราไปต่อ เดินขึ้นต่อ ปกติมันจะมีป้ายบอก แต่ละระยะว่า กี่ร้อยเมตร อันนี้ พอดีพี่แจ็คมัวแต่คุย ยังไม่เห็นป้ายเลย ว่าเราเดินมา กี่เมตรแล้ว ครั้งก่อน พี่แจ็คก็พาคุณ คุณแม่พี่แจ็คเนี่ยขึ้นมานะ แต่น่าจะขึ้นยังไม่ถึงตรงนี้ แค่ตรงน่าจะสองแค่ สองโค้งแรก เพราะกลัวเดี๋ยวแกลงไม่ไหว เพราะแกอายุมากแล้วแปดสิบกว่า เลยเอา เอาแค่แบบแกพอไหวพอ ไม่ไม่ประมาทเนาะ ถ้ามาแบบกับผู้สูงอายุก็ต้องเซฟเขาไว้ก่อน อันนี้ เรามาคนเดียว โอเค ชิวๆ สบายอยู่แล้ว เห็นไหม เวลาขึ้นมาปุ๊บ มันก็ได้ความสุขของ ธรรมชาติใช่ไหมสองข้างทางสวยไหม สวยเนาะ มีซุ้มซุ้มต้นไม้ กรุงเทพมันน่าจะมีภูเขาสักลูกสองลูกนะ <laughs> เอาไว้ให้คนกรุงเทพออกกำลังกาย แต่ที่นี้ก็ไม่ไกลนะเขาฉลากจากกรุงเทพมา ศรีราชาก็ประมาณสัก ร้อยกิโลได้มั้งเออ ชั่วโมงหนึ่งแป๊บเดียว ใครแบบมาเที่ยวบางแสนพัทยาอะไรเงี้ย ก็แวะนะ มาออกกำลังกายที่นี่ได้ที่นี่เขาก็เปิดแต่แต่เช้าแหละอืม ก็มาออกกำลังกาย เปลี่ยนบรรยากาศ เดินขึ้นเขามั้ง เห็นไหมพี่แจ็คห้าสิบเจ็ดแล้วนะพี่แจ็คยังเดินไหวเลย แล้วเพื่อนๆบางคนอายุแค่ น้อยๆเนาะ สบายยิ่งเด็กๆนะวิ่งจู๊ดแป๊บเดียวถึง ก็ดีได้ อรรถรสอีกแบบหนึ่ง เราก็ใกล้ถึงข้างบนแล้วนะน่าจะอีกไม่กี่โค้งแล้ว เห็นไหม พอเดินชิวๆไปต่อ <laughs> ขึ้นทางชันต่อ ตรงนี้โค้ง เพราะมันเป็นทางรถวิ่งด้วยเจ้าหน้าที่ที่เขาทำงานข้างบนมันมีสถานีวิทยุอยู่ข้างบน ที่เราต้องใช้รถขึ้น เพราะฉะนั้นเวลาขึ้นมาเนี่ยไอ้ตรงช่วงโค้งอ่ะมันจะเป็นช่วงที่แบบ ชันเพราะว่า มันจะขึ้นที่สูงไง อืม นั้น เวลาเราเดินเนี่ย <laughs> ตรงทางโค้งเนี่ยสุดยอด ชันจริงๆ เห็นไหม ชันไหมเพื่อนๆดูพี่แจ็คเดินเนี่ย เดินแบบ ไมเคิลแจ็คสันเลยป่ะ moonwalk ต้องสู้กับแรงโน้มถ่วง เพราะด้านนี้มันจะเป็น ทางชัน แต่พอโค้งมาเสร็จปุ๊บมันก็ จะมีทางให้พักอีกหน่อย ไอตอนขึ้นน่ะลำบาก แต่เวลาลงอ่ะแป๊บเดียว ชิวๆ ตรงนี้ค่อยได้พักหายใจหน่อย ไม่ชันมาก ตรงนี้เป็น ทางเรียบ เจอแล้ว นี่เรา เดินมาเท่าไหร่เนี่ยอ้าวไม่ใช่ อันนี้ อย่าทิ้งขยะ ก็ใกล้แล้วนะ ใกล้ถึง ยอดแล้ว ที่นี่แบบคนรักสุขภาพกันเยอะเนาะ คนเขาแบบออกกำลังกายกันเยอะ
แก้วิกฤตเป็นโอกาสว่าต่อไปเนี่ยถ้าเกิดมีเหตุการณ์เนี่ยโดยไม่บอก
โอเค ที่พี่แจ็ครู้สึกว่ามันใกล้ถึงแล้วเพราะว่าพี่แจ็คไม่เห็นยอดเขาแล้วไง ก็แสดงว่าเราใกล้ถึงยอดเขาแล้ว โอ้ ตรงด้านนู้นแบบทางสวยมากเลยมันจะขึ้นฟืด อันนี้แบบยิงตรงๆเลย ถ้าเป็นเมื่อก่อนอ่ะพี่แจ็คเดินไม่ไหวหรอกเพราะว่าไม่ค่อยไม่ค่อยได้ออกกำลังกายแบบเดิน แต่พอมาพักหลังๆเนี่ยตั้งแต่พี่พี่แจ็คแบบ challenge ทำซิกแพคเจ็ดวันเนี่ย พี่แจ็คเดินทุกวันเลย เพราะฉะนั้นเดินวันชั่วโมงชั่วโมงมันก็ช่วยได้เยอะ มันทำให้เราแบบกล้ามเนื้อขามันแข็งแรง เพราะพี่แจ็คเคยไปที่กระบี่มั้งถ้ำเสืออะไรสักอย่างเนี่ยวัดถ้ำเสือ แล้วมันจะแบบขึ้นไปบนยอดเขามันจะมี พระบรมสารีริกธาตุอยู่ บันไดพันสี่ร้อยกว่าก้าว สี่ร้อยกว่าขั้น ขึ้นไปได้สักประมาณเก้าร้อยขั้นไม่ไหว แบบปวดขามาก แต่นี้แบบสบายๆเดิน ถึงบอกว่าอายุยิ่งเยอะ ต้องออกกำลังกายพวกกล้ามเนื้อแขนขาให้เยอะๆไม่งั้นมันจะแบบกล้ามเนื้อเสื่อม แล้วมันกล้ามเนื้อจะไม่มีแรง การเดินขึ้นเขา ช่วยคุณได้ อันนี้มันเริ่มชันอีกแล้วเนาะ <laughs> เลย เซฟแรง เดินก่อน เดินทุกวันไหมครับ <laughs> เหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันนะ <laughs> ครับ ใกล้ละ อีกนิดเดียว อีกนิด อีกนิด วันนี้มีลิงนะ โอ้ ลิงเยอะ โอ้ มีปังคุง <laughs> ลิงกับหมา โอ้ยโอ้ย อ๋อ หมากับลิงมันไล่กัน ฮะ อีกนิดเดียว ใกล้จะถึงแล้ว อันนี้เริ่ม เข้าโซนทางชัน แต่ก็ใกล้ถึงแล้วแหละ เท่าที่ดู
สวัสดีครับพี่ครับผม
โอ้พี่โอเก่ง ปั่นจักรยานขึ้นมา โอ้ โห นี่เป็น นักแข่งได้เลยนะเนี่ย เขาฉลากเขาก็ ให้เอาจักรยานขึ้นมาปั่นได้เนอะ เสือภูเขา กับเสือหมอบ แต่ก็ ซอยยิกเลยแหละ เพราะมันต้องใส่เกียร์ทดเนี่ย ให้มันเบา เขาก็จะเหนื่อยกว่าเราอย่างเงี้ยเนี่ย ต้องออกแรงเยอะ ใกล้แล้ว นี่ก็เป็นเทคนิค ของพี่แจ็ค อีกนิดนึง อีกนิดนึง ตอนนี้เริ่มพูดน้อยแล้ว <laughs> เพราะว่าเหนื่อย แต่น่าจะใกล้ถึงแล้วแหละ นิดเดียว นะ ถ้าเราเลิก ล้มเลิก เราก็เดินลงก็ไม่ได้อะไร แต่ถ้าเรา เหนื่อยเราก็พัก พักเสร็จแล้วก็ไปต่อ เดี๋ยวมันก็ถึง จุดมุ่งหมายเรา น่าจะถึงแล้วแหละ ข้างหน้า อีกนิดเดียว สู้ๆ เดี๋ยว ตอนนี้มีก๊อกสองก๊อกสาม ใส่ให้หมด เพราะมันจะถึงแล้ว อันนี้ผู้ชนะ ผู้ชนะมายืนมานั่งรอแล้ว เย้ ถึงแล้วพี่น้อง ตอนลงนี่ก็สบายแล้ว ตอนลงนี่ ฉิวเลย นี่ไงที่พี่แจ็คบอก ข้างบนมันมี สถานีวิทยุอยู่ บนยอดเขา ที่ด้านนี้ มีแตงโมด้วยนะ มีแตงโมให้กิน กินไม่ได้ครับ เป็นปูน เดี๋ยว ขอหายใจก่อนนะ ยังมี ยังมีอีกหนึ่งโค้ง ขอหายใจก่อน ไปต่อ แหม มาสักขนาดนี้แล้ว ยอมแพ้ได้ไง
หายไปสามสี่วันบอกว่า
ใช่ไหม มาขนาดนี้แล้ว ยังไงมันก็ต้องถึงแล้ว yes เดี๋ยวไปดูกัน ข้างบนนี้เขาเรียกอะไร ข้างบนนี้เขาเรียก การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย มาถึงแล้ว yes ไปดู รางวัลแห่งคน แด่คนช่างฝัน ข้างบน มีวิวสวยๆรอเราอยู่ สวยไหมเพื่อนๆ เย้ ถึงแล้ว อันนี้ก็จะเป็น ชายหาดนะอ่าวไทยอ่ะ ด้านไอ้ศรีราชา เนี่ย อันนั้นก็จะเป็นแถวในตัวเมืองแถว ไอ้บางอะไรนะเซ็นทรัลศรีราชาโรบินสันศรีราชาอะไรก็อยู่ละแวกนู้น อันนู้นน่าจะเป็นเกาะสีชังเนาะ คิดว่าน่าจะใช่ ถ้ามองไปนู้นก็พัทยา แหลมแหลมฉบังก่อนแล้วก็พัทยา เนี่ย สวยงามครับ รางวัลแด่คนช่างฝันนี่ นี่เป็นสถานี ที่เราตะกี้ขับรถมาแล้วเราเห็นสถานีเสาอากาศนี่แหละ ส่ง คลื่นวิทยุกระจายเสียง ที่พี่แจ็คใช้เวลาเดินขึ้นมาเนี่ยจากข้างล่างขึ้นมาบนนี้สามสิบนาทีนะประมาณสามสิบนาที สองกิโล เดี๋ยวเดินลงอีก ก็อีกสองกิโลได้สี่กิโลวันนี้ แต่ขาลงมันน่าจะเร็วแล้วแป๊บเดียว อ่ะโอเคถ่ายให้ดูก่อนกลับ นี่ธงชาติไทยนะครับ อ่า โอเคครับ ให้เพื่อนๆถ่ายมั่ง โอเค เดี๋ยวพี่แจ็คก็เดินลงแล้ว เดี๋ยวตอนลงน่าจะใช้เวลาน้อยกว่าตอนขึ้นน่าจะครึ่งหนึ่ง ไปเลยครับ let's go เดี๋ยว
รูปนี้เขาเลยออกเลยนะ
ไป <laughs> เวลาลงก็ต้องแบบค่อยๆลง ไม่งั้นอาจจะกิ้งลงไปได้มันชันอยู่นะ แต่คนขี่จักรยานลงได้นี่เก่งนะมันชันอยู่นะ โอ้ ตกใจ ลิง ลิงมันมีแบบแย่งของ เหมือนแบบบนเขาสามมุกแถวเขาแถวอะไรนะเขาวังอะไรอย่างเงี้ยถือของถืออะไรต้องระวัง เพราะลิงแถวนี้มันชำนาญมันคุ้นกับคนมันรู้ว่าคนถืออะไรมาต้องมีของกิน เพราะฉะนั้นถ้าถือของถืออะไรมาต้องระวัง โดนลิงฉก ไปลงแล้วครับ เนี่ยวันนี้ภารกิจสำเร็จ นะ วันนี้เราสุดยอดเก่งมาก เนาะ ก็ นี่ก็เสร็จไปอีกหนึ่งภารกิจเห็นไหม ต้องชมตัวเองทุกวัน <laughs> เล็กๆน้อยๆนะ ต้องชมบ่อยๆ พลังจิตใจจะได้เข้มแข็ง เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะขาลงจะใช้เวลากี่นาทีเพราะตอนเราขึ้นมานี่สิบ สามสิบนาที ขาลงพี่จะกะไว้สักสิบห้านาที เดี๋ยวอาจจะแบบเดินมั่งวิ่งมั่ง แต่ตรงนี้มันชันมากเดินดีกว่า วันนี้พี่แจ็คก็ทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดินขึ้นไปยอดเขาเนาะ ข้างบนสวยมากเราไว้คราวหน้าพาเพื่อนๆไปเที่ยวอีกวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ